อันนี้พี่เอื้อมหยอดยาชาหนูแล้วนะ
ค่ะ หนูก็ไม่เคยเป็นเลยนะหนูงงมาก
หืม
หนูก็ไม่เคยเป็นแต่วันนั้นหนูอะตัดภาพไปข้างๆไม่ใช่คือสไตล์ที่เราเดี๋ยวไปคาเฟ่มาแนะนำเลย
หืม
เพื่อนมันก็เป็นหลายคนแต่ว่ามันไม่มีร้านลงตอนนี้
อืม เอออันนี้เดี๋ยวระหว่างรอชาเอาข้างโน้นก่อนลูก อ่ะ พี่นึกว่าหนูไปแล้วนะเมื่อกี้
หนูไปยืนดูโฟมอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้หนูหนูนั่งอยู่ตรงไหน
หนูนั่งอยู่ข้างหน้าบ้านตรงไอ้บางพักเนี่ยค่ะ
เหรอ แล้วหนูนึกว่าหนูจะเป็นลมใช่ไหมตอนแผ่นดินไหว
ใช่หนูหิวข้าวหนูยังไม่ได้กินข้าว
อืม
อืม
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมาอีกใช่ไหม
ใช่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 
โอ้ย ลูกชายอย่าเพิ่งโทรมาหาแม่ค่ะลูก อันนี้หนูเจ็บไหมคะลูก
ไม่เจ็บค่ะเจ็บแต่ข้างนี้
มันจะเป็นเล็บเสียนิดนึงค่ะมันมี
อืม
โอเคหนึ่งสองสามนะ หนึ่งสอง ออกแล้วค่ะ แค่นี้ โล่งไหม
โล่งค่ะ
อืม อ่ะข้างโน้นค่ะลูก
ข้างเนี้ยแหละ หนูไม่ค่อยมี
ข้างนี้นะ อันนี้นะคะ
อืม
อันนี้หนูเจ็บมากี่วันคะ
ประมาณสี่วัน
เดี๋ยวเลือดมันจะออกนะ เพราะว่าแผลมันช้ำ
อ่ะ
โอเค หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะลูก แผลมันช้ำ หนึ่งสองสาม ลูกเก่งมาก ใหญ่ไหมคะลูก นะ แล้วก็เลิกงัดแงะ ดู อ่ะ เดี๋ยวพี่เริ่มทำแผลให้หนูปิดคลิปได้เลย